สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ มาวันนี้นาตีมาลงคลิปในช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตรให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ มีมีดตัวใหม่เลยครับมาแนะนำและมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆครับชุดนี้นาตีทำมา6นะครับนำมาแบ่ง4เล่มครับ เป็นสไตล์มีดออกมีดปาลังนะครับนะ บอกยากรูปทรงมันบอกยากเพราะว่าวาดแบบแล้วก็ก๊อปเลียนแบบคนนั้นคนนี้มาแล้วก็ออกแบบมาตามจินตนาการของตัวเองแล้วก็ให้มันสอดคล้องกับการใช้งานนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก N695 ของโบเลอร์ครับ นาตีซื้อเหล็กมาจากบริษัทสหมิตรนะครับ ราคามีดพร้อมซองคายเด็กครับอยู่ที่ 3,500 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ มาดูครับ เล่มที่1ครับ ทุกเล่มขนาดเท่ากันเป๊ะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความยาวกว้างและก็ความหนาครับ ความยาวอยู่ที่10นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้วสันหนา 5 มิล ด้ามจับไม้มะค่าเป็นไม้บ้านเก่าครับไม่ต้องกลัวว่าจะยืดจะหดนะครับเปอร์เซ็นต์ยืดหดมีน้อยมากๆครับ เพราะเป็นไม้บ้านเก่านะครับผ่านอาการใช้งานแล้วอายุไม่น่าจะต่ำกว่า 70 80 หรือ 100 ปีเลยทีเดียวครับ ดูการจับนะครับด้ามก็เหลือๆเลยนะครับ นี่สวยไหมครับ นี่ ดูครับ ไม่ว่าจะฟันขึ้นแล้วฟันลงฟันลงนี่ปล่อยให้มันทิ้งน้ำหนักตามใบเดี๋ยวดูครับ เห็นไหมครับ ใช้งานได้ตั้งแต่โคนมาจนถึงปลายเลยนะครับทรงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นลาบก็ได้ครับฟันกิ่งไม้ก็ดีเลยนะครับนี่ใช้งานได้หลากหลายสับกระดูกก็ดีเลยครับนี่ เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กแข็งเหนียวต้านสนิมนะครับ N695 สวยมาก สวยมากเลยครับซองจะมีอยู่2สีให้เลือกนะครับ มีสีดำกับสีน้ำตาลอ่อนนะครับนี่สีดำจะเป็นแบบนี้ครับ ซองก็เหมือนกันเป๊ะครับ ตัวล็อกเป็นตัวล็อกแบบปรับองศาได้แล้วก็ที่สำคัญครับ นาตีใส่น็อตให้3ตัวเลยครับปกติมันจะมีอยู่แค่2ตรงกลางไม่มีนะแต่ว่านาตีเจาะเพิ่มนะ นี่ปรับองศาได้เห็นไหมครับ ต่อไปครับเล่มที่2เหมือนกันนะครับยาว10นิ้วกว้าง 2.2 สันหนา 5 มิล ด้ามจับเป็นด้ามจับไม้มะค่าไม้บ้านเก่าลวดลายก็จะแตกต่างกันไปที่ด้ามนี่แหละครับ เดี๋ยวนาตีจะให้ดูเฉพาะด้ามเป็นหลักดีกว่าครับ อันนี้เล่มที่2นะครับ ทุกเล่มเป็นแบบกันเสียบนะครับ กันเสียบนาตีจะเน้นเป็นไม้ชิ้นเดียวกันนะ นี่ ถ้าด้ามประกบจะเห็นเหล็กนะเห็นเหล็กตรงหลังนี้โผล่มาด้วยนะครับเขาเรียกว่าด้ามประกบหรือฟูลแทงนะครับ เล่มที่4ครับ เล่มที่4นี่ด้ามจับลายสวยเลยละครับ แล้วแต่ชอบนะครับ สีดำๆนี่ไม่ใช่รอยแตกนะเป็นรอยเส้นของเนื้อไม้เขา นี่ไดซองสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลอ่อน สวยมากข้างบนนี่แต่งด้วยเคปล่า สวยมากครับ นี่ เพื่อนๆสนใจนะครับแอดไลน์ใต้คลิปครับ ทักมาหานาตีได้เลยนะครับผมสนใจเล่ม1เล่ม2เล่ม3ก็ว่ากันไปนะครับราคาถูกจริงๆนะครับถ้าเทียบกับค่ายอื่นถูกมากๆครับ 3,500 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ